พรุ่งนี้อายุ22แล้ว ขออวยพรรุ้งในวันพรุ่งนี้ว่าอย่าเพิ่งท้อก่อนนะ ไปให้ถึงให้ได้เราจะได้มีความสุขในบั้นท้ายชีวิตของเราว่าโอเคเราสู้มาจนมันสำเร็จแล้วอาจจะนั่งอยู่กับหลานแล้วก็เล่าให้หลานฟังว่าแบบ ยายเคยทำอย่างนี้มานะไปเคลื่อนไหวตรงนี้มาแล้วมันได้แบบนี้นะ น่าจะเป็นภาพที่เราอยากเห็นตอนก่อนเราตายอะไรเงี้ย ชื่อรุ้งนะคะ ปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล เป็นหนึ่งในแกนนำของแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมอยู่ค่ะ เราต้องเข้มแข็งมากๆและทำทุกทางให้มันไปสู่เป้าหมายให้ได้ คนก็เลยจะมองว่า รุ้งมันเหมือนแบบผู้หญิงแกร่งว่ะทั้งที่ไม่ได้แกร่งขนาดนั้นก็งองแงง ขี้อายด้วยเป็นคนไม่กล้าพูดด้วยเมื่อก่อนแต่ว่ามันเหมือนถูกบีบให้ต้องออกมาเนื่องจากสถานการณ์ทางการเมืองเลยทำให้เราต้องเปลี่ยน คือทุกคนอ่ะชอบมาพูดว่าแบบรุ้งตอนปีใหม่ปีที่แล้วกับตอนเนี้ยมันต่างกันแบบ พลิกตีนะคะ กูไม่เคยรู้จักคนนี้มาก่อนแล้วคนนั้นมันหายไปไหนหรออะไรเงี้ยเราโตขึ้นมากเลยอะจนมาถึงตอนนี้ออกมาทำทุกอย่างระบอบตอนนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตยเราจะออกมาชุมนุมเขาพยายามสกัดกั้นทั้งที่สังคมประชาธิปไตยเราจะสามารถพูดสามารถออกมาชุมนุมอย่างสันติได้นี่คือสิทธิอันชอบธรรมที่อยู่ในธรรมนูญแล้วก็เป็นสิทธิ์ที่จะชุมนุมได้อย่างสันติถ้ามองอันเล็กๆแค่นี้แล้วเขายังไม่ให้เราทำอ่ะเราก็มองว่าจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ประชาธิปไตยแล้วเพราะเขาไม่ยอมรับฟังเสียงของประชาชน ตัดรัฐบาลชุดนี้ออกไปเลยนะคะแล้วก็ไปมองข้างหน้าเลยว่าอยากได้ รัฐบาลที่ เป็นรัฐสวัสดิการคนทุกๆกลุ่มชน จะสามารถได้สวัสดิการจากภาครัฐมันจะมาหมดก็คือเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยที่ไม่ตาย การที่รัฐบาลมาเซิร์ฟความต้องการและเซิร์ฟสิทธิในการมีชีวิตอยู่ระบอบประชาธิปไตยมันเซิร์ฟคนทั้งหมดมากที่สุดแล้วในการที่คนจะมีส่วนร่วมที่จะออกแบบชีวิตตัวเองออกแบบชุมชนตัวเองไม่ใช่ทุกคนที่สามารถมีชีวิตอยู่รอดได้ในยุคปัจจุบัน มันไม่แฟร์ ทำไมคนเราถึงจะมีอะไรเท่าๆกันไม่ได้ตอนนี้คือโกรธมากว่า ถ้าคุณต้องการมาเป็นรัฐบาลการเป็นรัฐบาลคือการบริหารประเทศการดูแลประชาชนที่อยู่ในประเทศตอนนี้คุณไม่ได้ทำเลยเข้ามาเอาแต่ยศศักดิ์อำนาจทรัพย์สินหนูอยากให้ประชาชนทุกคนเห็นตรงนี้แล้วก็ไล่เขาออกไปสักทีเพราะไม่งั้นเนี่ยมันก็จะมีคนตายเรื่อยๆจากการอดอยากการที่เขาออกไปได้รัฐบาลใหม่เข้ามาที่สามารถบริหารประเทศได้จริงๆคงเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า เป็นคนขี้สงสัยไม่ชอบให้ใครมาสั่ง ตอนนั้นประถมมั้งที่ทำงานที่บ้านหนูอะมันอยู่ติดกับถนนใหญ่แล้วมันมีขบวนเสด็จมีเจ้าหน้าที่มาไล่ทุกคนแบบในแถบนั้นอะถนนแถบนั้นบอกให้ออกมาให้หมดมานั่งที่ฟุตบาทรอรับขบวนเสด็จ ก็ด้วยความเด็กอะคือถามแม่ว่าทำไมเราต้องไป แม่บอกว่าก็เขาเป็นในหลวง เราก็เลยต้องไปรอรับเขาแล้วเรารู้สึกแม่งไม่ make sense ว่ะเราเรียกร้องประชาธิปไตยกันมานานมากๆเราไม่เคยได้เพราะกลุ่มอำนาจไม่เคยขาดไปจากสายธารของการเมืองเลยก็มาเชื่อมโยงว่าทำไมเราต้องปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เลยสถาบันกษัตริย์ เป็นอำนาจสูงสุดที่อยู่ในประเทศนี้ เพราะงั้นเนี่ย การปฏิรูปสถาบันก็เพื่อลดอำนาจ แล้วก็เพื่อตัดการแทรกแซงทางการเมืองออก การเมืองข้างล่างขายข้างล่างลงมาก็คือขายการเมืองสถาบันต่างๆภาคประชาชนบาบา จะได้แก้ปัญหาได้ กลับมาที่เรื่องครอบครัวกลัวต่อก็แม่ก็กลัวพ่อก็กลัวแต่พ่อไม่ค่อยพูดแต่ไปพูดทีก็แบบนานๆนานๆทีบอกว่าลุงไม่ทำไม่ได้หรอแม่เขาเครียดคืออ้างแม่มาอีก จะทะเลาะกับแม่หรือว่าแม่กลัวแม่เครียดอะไรเงี้ยก็จะมีพี่คนกลางไป คอยเคลียร์ใจให้ว่า น้องมันยังไม่กลัวเลยแม่จะกลัวทำไมอะไรอย่างเงี้ยคือเราดื้อมากก็เราคิดว่ามันถูกเราก็ต้องทำ ถ้าเราไม่ทำใครจะทำจะรอให้ใครมาทำคือเรารู้ว่าถ้ามันมีคนพูดหนึ่งคน มันจะมีคนพูดต่อกันอีกซึ่งจุดนั้นนะจุดเริ่มมันต้องเริ่มก่อนอย่างหนูคือออกมาด้วย ข้อเสนอมันเป็นขั้นเริ่มต้น
ข้อเรียกร้องเหล่านี้ หาใช่ข้อเสนอเพื่อล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไม่ แต่เป็นข้อเสนอโดยความปรารถนาดีเพื่อให้สถาบันกษัตริย์ได้อยู่เป็นมิ่งขวัญให้แก่ประชาราษฎร์ภายใต้ระบอบประชาธิปไตยต่อไป